Hytarott สวัสดีค่ะสำหรับชาวธาตุไฟทุกๆท่านด้วยนะคะ ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และชาวราศีธนูค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณกันนะว่า ความรักตลอดทั้งช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวธาตุไฟ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นับตามลัคนาราศีแบบไทยนะคะ หรือหากชาวนะคะธาตุไฟ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานตรงนะ ก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อไปได้นะคะ เริ่มต้นกันเลยนะว่า ความรักของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรกันบ้าง มี The Sun มาเลยนะคะ The Sun มีแสงสว่างแห่งความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความสมหวัง ความโชคดี ความรู้สึกดีๆ ที่จะทำให้หัวใจคุณชื่นใจนะ ความรักที่มันจะกลับมาสดใสมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆนะคะ มี The Sun มานะ The High Priestess นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนะกำลังจะหลุดพ้นออกจากความรู้สึกที่มันบั่นทอนจิตใจ อะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าความหนักใจความไม่สบายใจอะไรก็ตามที่มันจุกอยู่ในใจคาอยู่ในใจหลังจากนี้ไป ความรู้สึกเหล่านั้นกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากดวงชะตาของคุณแล้วนะคะ The Magician นะมันมีช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องได้พบเจอกับคนแปลกหน้า เจอกับความหลากหลาย อยู่ท่ามกลางนะผู้คนที่อาจจะมากคนมากความหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลายช่องทาง มีโอกาสให้ตนเองนะคะ ได้ไปอยู่ในจุดที่ได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ได้พบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน พลังงาน Justice นะคะมันบ่งบอกว่าชาวธาตุไฟนะ พลังงาน Justice นะคะเป็นพลังงานของ การที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณต้องการความยุติธรรมต่อความรู้สึกของตัวเอง และคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไข มีเหตุผลนะคะ มีเขาเรียกว่ามาตรฐานในการให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น หรือพลังงานโดยรวมเนี่ยมันบ่งบอกว่า ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟคุณจะรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม คุณต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องการที่จะแสดงออกความเป็นตัวตนนะคะ คุณไม่อยากที่จะอดทน คุณไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึกในสิ่งที่เราจะต้องมาทรมานหัวใจแล้ว The High Priestess นะมันบ่งบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็เหมือนแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะซับซ้อน ความสัมพันธ์ซ่อนเร้นนะคะ เจอกับความรักที่เรารู้สึกได้ว่า เรา อาจจะไม่ใช่ตัวจริงหรือว่าคนรักคนที่คุยอยู่เนี่ยเขามีคนอื่นมีกิ๊กนะคะมีมือที่3รวมไปถึงนะคะปัญหาครอบครัวปัญหาปัจจัยภายนอกปัญหาหนี้สินหรือ อุปสรรคในชีวิตคู่ที่มันเป็นสิ่งรอบด้านเนี่ยค่ะมันทำให้คุณเนี่ยที่ผ่านมาเนาะชาวธาตุไฟก็ใช้ความอดทนกับทุกๆเรื่องมาค่อนข้างที่จะเยอะ บางท่านนะคะมันเป็นช่วงที่ผ่านมาเนาะเราอาจจะมีความรับผิดชอบเยอะ ทำให้คุณเองก็ไม่สามารถที่จะสู้หน้าสามีสู้หน้าภรรยาสู้หน้าคนรักได้เต็มที่บางทีปัญหาครอบครัวเขาครอบครัวเราหรือว่าความรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้แบบตัดสินใจทำมันก็มีความเกรงใจต่อกันเกิดขึ้น หรือนะคะหลายๆท่านอาจจะผ่านการมีปัญหามาแต่เราก็พยายามที่จะอดทนเราพยายามที่จะมองข้ามมองผ่านตรงไหนเรายอมได้เราก็ยอมจนมันกลายเป็นนะคะเหมือนเราสวมหน้ากากเข้าหาคู่ชีวิตนะรวมไปถึงคนที่เข้ามาค่ะบางท่านเนี่ยก็อาจจะไปเจอกับคนที่เขาไม่ได้มีความจริงใจหรือแบบมีเจ้าของอยู่แล้วแต่เข้ามาแต่ด้วยความเกรงใจในการปฏิเสธอะไรก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันบีบบังคับให้คุณจำเป็นที่จะต้องถลำความรู้สึกไปต่างๆมันก็เป็นความรู้สึกผิดความรู้สึกแย่แล้วก็ต้องการที่จะได้ให้ตัวเองอะค่ะมันเป็น The Sun นะ ต้องการให้ตนเองเนี่ยมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้น เราก็ต้องการความยุติธรรมต้องการความแฟร์ต่อความรู้สึกตัวเอง ต้องการให้คนที่เข้ามาในชีวิตหรือว่าต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะทรมานกับความรู้สึกไม่ว่าจะในสถานะแบบไหนก็ตามเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองกลับมารักคนรักแล้วก็กลับมารักคนที่มีบุญคุณมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่นะคะชาวธาตุไฟเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยดิ้นรนเกี่ยวกับการหาความรักใหม่ๆสักเท่าไหร่เนาะ ยิ่งพลังงานของใครที่โสดมานานนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ากลัวกับการมีคู่ชีวิตมานานมากๆเนาะ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับใครก็ได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธในการมีคนรักมีความรักใหม่ๆตลอดเลย นะคะหรือรวมไปถึงแบบบางทีเราก็มีคนคุยได้แหละแต่ว่าถ้าจะให้คิดจริงจังเป็นแฟนเป็นคนรักใหม่เลยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากจะมีความ ผูกพันหรือว่าแบบไม่อยากที่จะมีภาระ นะคะกับใครด้วยนะ คนโสดเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วนะ ตัวคุณเองก็เริ่มเหมือนกับว่าพยายามมองหาความรักใหม่ๆอยู่เช่นเดียวกันด้วยนะคะ เราจะรู้สึกว่าเรากล้าที่จะรักคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ รู้สึกได้ว่าเราอยากที่จะเดอะซันนะคะ อยากที่จะเริ่มมองหาความรักครั้งใหม่ เพื่อที่ว่าคนรักหรือคนที่เข้ามาก็อาจจะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ เข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกับลบเรื่องราวที่มันเป็นบาดแผลทางความรู้สึกออกไป The Magician นะคะ ก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะ ลงเอยทันทีภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แต่ The Magician นะคะ คุณเองก็รู้สึกว่าคุณอยากที่จะลองคุย อยากที่จะลองเปิดโอกาส แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่า คุณมีความกล้าที่จะพูดคุยมากขึ้น กล้าที่จะสื่อสารเนี่ยคะ ใครที่คุณรู้สึกว่าชอบบางท่านเนี่ยแอบชอบใครบางคนมานานมากๆ แต่ด้วยความที่เราไม่กล้าเนาะ บางท่านแอบชอบคนที่ทำงาน แอบชอบคนใกล้ตัว มันก็ทำให้คุณแบบเกรงใจ แล้วก็พยายามที่จะเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ แต่มาถึงเวลานี้ค่ะ มันจะมีช่วงที่คุณจะได้เปิดใจนะคะ ได้สารภาพความรู้สึก แล้วก็ได้ปลดล็อกสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นความค้างคาใจ เป็นความรู้สึกที่เราจะมีความสดใสเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ทำตาม สิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ทำตามความเหมาะสม ที่ คุณประเมินมาแล้วว่ามันแฟร์กับคุณมากนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟคือถ้าแอบรักแอบชอบใครใกล้ตัวเนี่ย มันมีพลังงานว่าคุณมีโอกาสที่จะได้บอกรักนะคะ หรือคุยกับใครมานาน ก็มีโอกาสที่จะได้สารภาพความรู้สึกขอขยับความสัมพันธ์ รวมไปถึงถ้าใครนะคะ อาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะ หรือแบบ คุยกับใครที่เราบางทีคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็แอบชอบใครหรือคุยกับใครแล้วรู้สึกดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะความจริงเนี่ยเปิดเผยว่าจริงๆแล้ว คุณก็มีคนรักอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามันมีพลังงานของความวุ่นวายในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ ส่วนคนโสดนี่ก็อยากให้ระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะ มันเป็นช่วงที่คุณเริ่มต้นล่ะค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะกลับมาเปิดใจ แต่พอเปิดใจปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังว่าจะไปเจอคนเจ้าชู้ ไปเจอคนที่เขาไม่ได้ชัดเจน คนที่เขามีตัวเลือกเยอะเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน เนี่ยคะ มีพลังงานของสี่ถ้วยเกิดขึ้น มีพลังงานของสี่ดาบเนี่ยหลายท่านเมินเฉยกับความรักมานานมากๆนะ มีคนแบบพยายามที่จะเข้ามาแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเจอใครที่ถูกใจแล้วก็หลายท่านที่โสดมานานเนี่ยสี่ดาบอะโสดมาจนลืมไปแล้วด้วยหรือเปล่าคะชาวธาตุไฟว่าการที่จะมีความรักดีๆมันจะต้องเริ่มต้นแบบไหนนะไม่กล้ารักใครเลยด้วยนะเนี่ย สองถ้วยค่ะแต่เดือนนี้นะพฤษภาคมนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้คุณจะรู้สึกดีเป็นความรู้สึกพิเศษในสถานะความรักที่มันออกแนวชู้สาวมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆแน่ๆแหละ นะจะเป็นช่วงที่เราจะได้เปิดใจแล้วก็จะมีความสุขด้วยแล้ว The Magician อีกแล้วนะคะบวกกับการเจรจาของคุณก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ไม่ว่าจะไปพูดคุยอะไรกับใครเชื่อไหมว่าพูดกันไม่กี่วันนะคะก็มีคนมาติดคุณนะคะหมกมุ่นงอมแงมรู้สึกว่าหลงรักคุณ อยากที่จะ ขยับความสัมพันธ์คุยกันไม่กี่วันก็เป็นความรู้สึกรักความรู้สึกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เวลาได้คุยกันมันเป็นบรรยากาศดีๆให้ชื่นใจนะ แล้วเรารู้สึกได้เลยนะว่า Magician ด้วยเนี่ย เราคุยรู้เรื่องมากขึ้นคุยรู้เรื่องหมายถึงว่าเวลาเราสื่อสารกันในเชิงความรักอะค่ะมันมีความอินในบทสนทนา มันมีความรู้สึกเข้าใจซึ่งกันและกันมันเป็นการคุยกันแบบคนเข้าใจกันอะมันถูกใจกันไปหมดถูกชะตากันไปหมดคุยแล้วก็รอคอยที่จะคุยกันเรื่อยๆมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ มีพลังงานของอัศวินดาบอัศวินดาบเนี่ยการพัฒนาแบบรวดเร็วก็จะเกิดขึ้นหรือว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นไวนะคะจะเกิดขึ้น The Star นะคะ The Star มานะบ่งบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ยังโสดอยู่นะคะยังไม่ได้เห็นว่าจะได้สละโสดแบบซะทีเดียวแต่มันจะมีคนเข้ามาในชีวิตทำให้คุณชื่นใจแน่ๆแหละทำให้คุณเป็นความรู้สึกดีๆรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังจะมีความรักครั้งใหม่ที่ดีอีกครั้งนะคะแล้วก็มีพลังงานของชาววันจันทร์พลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลพลังงานของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะพลังงานของคนใกล้ตัวคนที่ทำงานด้วยกันหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนกันคนที่เราเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันมาเป็นความใกล้ชิดจะทำให้คุณเนี่ยได้มีความรู้สึกพิเศษมีความรู้สึกหวั่นไหว แอบรักแอบชอบใครนะคะพฤษภาคมนี้จะได้สารภาพความรู้สึกความในใจหรือใครที่แอบชอบคุณนะคะก็มีแนวโน้มว่าเขากำลังจะมาสารภาพรักกับคุณแบบที่คุณเองก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะจะเป็นความงงมากๆเลยว่า จากเดิมที่เขาดูนิ่งใส่คุณดูเหมือนกับว่า ไม่มีความรู้สึกว่าจะเป็นไปได้นะ คนที่แบบไม่ค่อยกล้าสบตา คนที่เหมือนมีพิรุธนะคะ หลบหน้าหลบตาตลอด หรือแบบชอบมาส่อง แต่ว่าเอา account อื่นที่ไม่มีตัวตนมาส่องคุณเนี่ย บางทีนะคะ คือเขาจะรู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์มากขึ้นจนอยากพูดคุยด้วยนะ หรือคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหม่ หลายๆท่านก็อาจจะเสริมสวยเสริมหล่อตัดผมใหม่ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่ อยู่ๆจากเดิมที่นะคะ เก็บตัวตนมาตลอดก็อาจจะเริ่มมีโอกาสได้อัพนะคะ อัปโหลด อัปเดตเนาะ ตัวเองบนโลกโซเชียลมากขึ้นทีนี้เนี่ยก็ทำให้คนที่เขาติดตามคุณอยู่แล้วอะค่ะ คือส่องมาตลอดเลยว่าคุณจะเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ มันก็ยิ่งเป็นความรู้สึกว่าตกหลุมรักมากขึ้น อย่างที่บอกไปนะคะ สำหรับใครที่แบบอาจจะโสดมานานมากๆ มันจะมีพลังงานของการรู้สึกว่าอยากลองเริ่มต้นดู คุณก็อาจจะมีโอกาสได้นะคะ เหมือนกับว่า ลองในการเปิดใจหาคู่เดทหาคนคุยในแอปพลิเคชัน หาคู่ต่างๆ ไม่ว่าจะโซเชียลช่องทางใดก็ตามเนาะ แต่ก่อนอาจจะรู้สึกว่าแอนตี้นะคะ หรือก็ไม่ค่อยแบบเชื่อรักออนไลน์เท่าไหร่ มาพฤษภาคมนี้ด้วยความเหงาด้วยเนาะ แล้วก็ความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ อยากจะ คุยอะค่ะ รู้สึกอยากคุยกับคนใหม่ๆ มันก็เลยทำให้คุณจะได้มีโอกาสเหมือนเริ่มต้นพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะ เจอบนโลกออนไลน์ก็มีด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่นั่นแหละ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสดใส คุณชื่นใจ แต่ด้วยความเป็น justice นะคะ คุณยังให้ความยุติธรรมกับความรู้สึกตัวเองเสมอ นั่นหมายถึงว่าถ้าชอบคุณก็ถึงจะคุย แต่ถ้าไม่ชอบคุณก็จะมีการปฏิเสธหรือว่าบอกไปตรงๆเลยว่าเราอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ หรือความสัมพันธ์อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ พูดตามความต้องการนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะได้สื่อสารออกไปแบบตรงกับใจที่คุณต้องการจะสื่อสารเลยทันที โดยไม่หลอกตัวเองเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ระวังด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟว่าบางทีเราอาจจะเจอคนเจ้าชู้ก็ได้เหมือนกันนะ เจอคนเจ้าชู้ เจอคนที่แบบมีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือใครที่คุยกับคนที่เขามีเจ้าของ บางทีเรามีความไม่มั่นใจ ใครที่ตกอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจน แต่เราไม่รู้ว่า สรุปแล้วเนี่ย เขากำลังมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่า ฟ้าก็จะเป็นใจ สวรรค์มีตาฟ้าเป็นใจนะคะ ทำให้คุณเองก็จะได้รับรู้ความจริง ไปเห็นพิรุธหรือว่าคนที่คุณคุยด้วย บางทีเราหลอกถามเล่นๆน่ะ ด้วยความการเจรจาเรามีความโดดเด่นเนาะ บางทีเราหลอกถามเราแซวเขาเล่นๆ เขาหลุดพูดความจริงออกมาหมดเลยนะคะ ทำให้เดือนนี้เนี่ยจะรู้สึกได้ว่า เราจะไม่ถูกสวมเขา เราจะไม่ถูกหลอก เราจะได้ความซื่อสัตย์ กับความดีที่เราทำตอบแทนกลับคืนมา แต่ใครที่อาจจะมีกิ๊กมีอะไรนะจะเอาธาตุไฟก็ต้องระวังด้วยนะคะ ระวังว่า คนรักแฟนจะจับได้นะ อันนี้ก็อยากให้ระมัดระวังด้วยนิดนึงนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วรักกันดีมากๆ ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเนี่ย มันมีพลังงานของการที่บางท่านนะ เราเหมือนกับว่าไม่ได้ชอบ แต่เราก็พยายามที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์ ก็เลยตามใจแฟน ตามใจคู่ชีวิตมาโดยตลอด มันเป็นการเก็บกดด้วยหรือเปล่านะคะ มันมีพลังงานของการแบบเก็บกด พลังงานของการมองข้ามมองผ่าน เดี๋ยวมันเขาเรียกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือว่าเราพยายามอันไหนมองข้ามได้ก็มองข้าม มาพฤษภาคมนี้นะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนใหม่ คุณจะมีความเหมือนเป็นคนใหม่มากๆอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าไม่ยอมแล้ว แล้วก็จะมีการเถียง แล้วก็เป็นการพูดปฏิเสธแบบทันควันเลยนะ เรามีความกล้าในการสื่อสารนะคะ ชาวธาตุไฟ อันไหนที่ไม่ชอบจากเดิมที่อะไรก็ได้ ตอนนี้ไม่แล้วนะคะ เราจะเคารพหัวใจตัวเองอย่างบอกไม่ถูกเนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นการเรียกร้องความแฟร์ให้กับตัวเองมากๆ อยากกินอะไรไม่อยากกินอะไร หรือว่าค่าใช้จ่ายตรงไหนที่มันจะต้องคุย มันจะต้องเคลียร์ มันจะต้องเหมือนกับว่าเรียกคืนนะคะ ต้องใช้หนี้ส่วนไหนคืนกัน หรือ เราเป็นคู่ชีวิตกันก็ต้องหารกัน ต้องแชร์กัน คือเราจะพูดทุกอย่างอะ พูดมาปุ๊บ โต้ตอบทันที เถียงปั๊บทันที เพื่อความสบายใจด้วย มันเลยจะเป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยมีความทุกข์เลยนะ เดือนนี้เนี่ย อะไรที่มันอยู่ในอก อะไรที่มันต้องการจะสื่อสาร มันหลุดออกมาหมดเลย มันพูดออกมาหมดเลยเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะ ชาวธาตุไฟ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณเองก็ มันเหมือนกับมันได้ ปลด ล็อกหัวใจตัวเอง ได้พูด ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ได้แสดงจุดยืนของตัวเองด้วยนะคะ รวมไปถึงเนี่ย เราก็ได้ความยุติธรรมกับสิ่งที่เราต้องการด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการรักตัวเองมากๆอ่ะ มันมีพลังงานของการรักตัวเองมากๆ รักตัวเองจนเรา มีพลังงานมากพอที่จะไปรักคนอื่นนะคะ หรือว่าพวกคนโสดต่างๆนะ เวลาที่เราคุยกับใครอะค่ะ เราก็จะถามตรงๆเลยนะว่า ชอบแบบนั้นแบบนี้ไหม เหมือนเรามีโอกาสได้แบบคุยกันตรงๆว่ามีแฟนแล้วหรือยัง ชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนี้ คือมันจะมีจุดที่เราเข้าใจกันตั้งแต่แรก ทำให้ถ้าหากจะต้องสานสัมพันธ์นะคะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เสมอต้นเสมอปลาย เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ชอบแบบไหนก็ไม่คุย มันก็เลยทำให้ชีวิตในอนาคตเนาะ มันจะง่ายมากค่ะ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็จะชิลเลยค่ะเนาะ เดอะสตาร์ด้วย คุณเองก็จะสบายๆ แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นเดือดเป็นร้อนหรือว่าต้องแคร์อะไรมากมายนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเนาะชาวธาตุไฟโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะคะหากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไป หรือนะคะหากต้องการดูดวงส่วนตัวนะจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือว่า Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวนะคะจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ